สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่างคอนนะครับ วันนี้จะมา บอกนะครับ อาการ PCX 150 นะครับ ไฟ ติดค้าง ขณะขี่นะครับ แต่ตอนขี่ ไมล์วัดความเร็วไม่ขึ้นนะครับ อย่างขี่ไปเท่านี้ ไมล์วัดความเร็วก็ไม่ขึ้น ไฟติดค้างตลอดนะครับ แล้วก็พริบสองที ทำยังไงก็ไม่หายนะครับ เราก็ มาดูที่ สายวัดความเร็วเลยนะครับ ว่า มันชำรุดตรงไหน นี่นะครับ สายวัดความเร็วนะครับ ขาดตรงนี้นี่นี่ นี่ ขาดตรงต้นนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นอาการแบบนี้นะครับรถ จะมีอาการขี่สะดุดนิดๆนะครับ สะดุดเหมือนรถจะดับนะครับ ถ้าเป็นต่อสายเข้ากลับแล้วลบโค้ดใหม่ก็ ใช้ได้ปกติเลยครับ PCX 150 นะครับ ตัวนี้